คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยที่ติดตามชมช่องสูตรหวยสี่ห้าหกนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยท่านผู้ชม สูตรที่เราจะนำมาแบ่งปันกันวันนี้นะคะจะเป็นสูตรของ เลขวิ่งนะจ๊ะ ใครที่ชื่นชอบเลขวิ่งก็เข้ามารับชมได้ที่ช่องของเรา สำหรับสูตรนี้จะเป็นเลขวิ่งล่างค่ะ สำหรับเลขวิ่งบนลงให้แล้วนะท่านผู้ชม ลงให้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว เข้าไปรับชมได้ที่ช่องของเราได้เลยนะ ก็สูตรนี้จะเป็น ของงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ก่อนอื่นเลยค่ะ ที่จะเข้าไปรับชมสูตรมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเรานะคะชอบสูตรของเราแบบนี้สูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้น สามารถกดติดตามได้นะจ๊ะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วย เข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันเลย ชอบสูตรอะไร ชอบสูตรไหนบอกแอดมินมาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้เนี่ยรับเข้าแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ สำหรับงวดที่เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวมินยกตัวอย่างให้ ตั้งแต่งวดของประจำวันที่ขออนุญาตขยายนิดนึง สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สูตรเลขวิ่งล่างนะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนเลขคงที่กันก่อนนะท่านผู้ชม สำหรับเลขคงที่ของเราตามสูตรแล้วนะคะมีอยู่หนึ่งเลขเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมมีอยู่หนึ่งเลขเท่านั้น แต่เวลาเราหาเลขออกมาแล้วจะได้สองเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งสองเลข เดี๋ยวมีจะบอกให้นะว่าทำยังไงนะ แล้วก็เลขคงที่ของเรามีบวกหนึ่งแค่ตัวเดียว เขียนให้เหมือนกันทุกงวดเลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบสูตรอะไรบอกแอดมินได้ มีท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามานะสำหรับ เลขวิ่งล่างนะ ลงให้ในคลิปนี้แล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในงวดนี้กันนะท่านผู้ชม สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนเหลือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามแปดแปด ล่างออกศูนย์หกตามสูตร เราจะนำเลขหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง นำผลลัพธ์ที่ได้ค่ะไปเป็นเลขวิ่งตัวแรกง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับ เลขหน่วยล่างคือหก นำหกมาตั้ง บวกกับหก บวกกับเลขหก หก บวกหก บวกหก เป็นสิบแปด ให้เอาเฉพาะเลขแปด สำหรับเลขหนึ่งไม่เอา เอาแปดบวกหนึ่ง แปดกับหนึ่งเป็นเก้า เราจะเห็นได้ว่า เลขวิ่งของเราก็คือเลขเก้านั่นเองตัวนี้ และเลขแปดด้วย สรุปจะมีอยู่สองเลขด้วยกันนะคะ ได้ตามนี้เลย แปดตัวหนึ่งและเก้าตัวหนึ่งค่ะ เป็นเลขวิ่งล่างอย่างเดียวเท่านั้น ต่อไปเราไปดูผลกัน ผลของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนออก สามศูนย์เก้า ล่าง แปดเจ็ด ตามสูตรของเรามี แปด ตัวหนึ่งมี เก้า ตัวหนึ่งนะคะ เลข แปด หนึ่ง ตัว เลข แปด มาเลขของหลัก สิบ ล่างค่ะ ตามสูตรแล้วเลขวิ่งนะคะ ได้ แปด ไปต่อกันที่งวดถัดไปกันค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดถัดไปนะคะก็จะเป็น ของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเลขวิ่งล่างอย่างเดียวเท่านั้น สูตรนี้นำหลัก หน่วยล่างคือ เจ็ด นะคะ ดึงมาตามสูตรเลยค่ะ เจ็ด บวกกับเลข เจ็ด และนำมาบวกกับเลข เจ็ด ค่ะ เจ็ด บวก เจ็ด บวก เจ็ด นะคะ เป็น ยี่สิบเอ็ด ได้ สอง และ หนึ่ง เอาเฉพาะเลข หนึ่ง เลข สอง เราตัด อ่า ทีนี้ เราก็จะได้ เลขวิ่งของเราออกมาแล้ว ก็คือเลข หนึ่ง นั่นเองตัวนี้ นะคะ ต่อไปนำหนึ่งที่ได้ค่ะไปบวกกับหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งเป็นสอง ให้ตีกรอบเลขสองก่อน สูตรเลขวิ่งล่างของเราได้หนึ่งตัวหนึ่งได้สองตัวหนึ่งที่เป็นเลขวิ่ง คาดว่าเป็นเลขที่อาจจะมานะคะ ไปดูผลกันค่ะ ว่าเลขหนึ่งและเลขสองนั้นมาหรือเปล่า หนึ่งมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนหรือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งของเราออกสามห้าสอง ส่วนเลขล่างออกสองศูนย์ ตามสูตรจะเป็นเลขหนึ่ง และเลขสองมาไหมคะ มานะคะ จะเป็นเลขสองค่ะที่มา สองมาเลขหลัก สิบล่างนั่นเองค่ะ ล่างออกสองศูนย์นะคะ ก็เป็นการคำนวณเลขนะคะที่หาแนวทางนะ ในการหาเลขนะคะ ก็อาจจะเป็น เลขที่เราต้องการก็ได้นะคะหนึ่งและสองแบบนี้นะคะ เราก็ลองเอาไปจับคู่ดูกับเลขอื่นๆนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง ใครชอบสูตรอะไรบอกแอดมินได้ ช่องของเราเป็นช่องของการแบ่งปันสูตรนะคะ เราไปจับเลขเองนะคะ เนื่องจากว่าสูตรก็จะมี สูตรเด่นสูตรดับ สูตรเลขวิ่งสูตร ต่างๆนะคะ มีหลายสูตรมากๆเลย เราชอบสูตรอะไรแล้วก็เอาสูตรนั้นลองไปจับกับเลขอื่นๆดูนะคะหนึ่งพฤษอ่าหนึ่งนะคะ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนสามห้าสองล่างสองศูนย์นะคะ ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนี้ง่ายมากๆเลย นำศูนย์มาตั้งตามสูตรนะจ๊ะ บวกกับศูนย์ บวกกับศูนย์เนี่ย ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ต่อไปให้นำศูนย์บวกหนึ่ง เท่ากับเลขหนึ่ง ให้ตีกรอบหนึ่งเอาไว้ก่อน อันนี้จะเป็นสูตรของเลขวิ่งล่างนะได้หนึ่งตัวหนึ่งท่านผู้ชม ได้เลขหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขศูนย์อีกตัวหนึ่งนะข้างบนนี้ ส่วนเลขวิ่งล่างของเราได้ออกมาตามนี้มีศูนย์มีหนึ่งนะคะ ไปดูผลก่อน ผลของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนออกสาม เก้าสอง อันบนไม่เกี่ยวนะ ล่างอย่างเดียวคือศูนย์หก ตามสูตรจะมีศูนย์แล้วก็มีหนึ่งตัวไหนมาเอ่ย เลขศูนย์เนี่ยที่มานะท่านผู้ชม ก็เลขศูนย์มาหลักสิบ ล่างนะคะหลักสิบล่างล่างกับศูนย์หกนั่นเองนำไปพิจารณากันก่อนได้นะเผื่อว่าชอบนะคะ สำหรับสูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างใช้ด้วยความระมัดระวังด้วย ใครชอบสูตรอะไรให้ดูสูตรนั้นนะคะ ชอบสูตรไหนก็นำสูตรนั้นไปคำนวณได้เลย ต่อไป เราจะมาหาสูตรเลขวิ่งของงวดถัดไปกันนะคะ ก็จะเป็นของ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง สูตรเลขวิ่งล่าง สูตรนี้ท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะออกสามเก้าสอง ส่วนเลขล่างออกศูนย์หก ก็ เลขที่เป็นตามสูตรมาบวกกัน จะได้หกบวกหกบวกหก เป็นสิบแปด หนึ่งและแปด หนึ่งไม่เอาเอาเฉพาะเลขแปดแค่ตัวเดียวทีนี้เราจะตีกรอบเลขแปดเอาไว้ เพราะว่าตัวนี้คือตัวแรกของเรานะคะ เลขแปด ต่อไปก็นำแปดที่ได้นะจ๊ะ ไปบวกกับเลขหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเท่ากับเลขเก้า ตีกรอบเลขเก้าเอาไว้เนื่องจากว่าเลขเก้าตัวนี้ ก็คือเลขตัวที่สองของเรา จะได้แปดตัวหนึ่ง แล้วก็เลขเก้าตัวหนึ่งที่นี้เราจะมา แทนค่าด้วยการทำเลขตัว x เสมือนสองตัวล่าง แปดหลักสิบ x หลักหน่วยขีดเส้นไว้สักนิดหนึ่ง ต่อไปก็คือ x หลักสิบ แปดหลักหน่วย ต่อไปเป็นเลขเก้า เก้าหลักสิบ x หลักหน่วย x หลักสิบและเลขเก้าของเราไปอยู่หลักหน่วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเลขของเราจะออกหลักไหน อันนี้เราแทนค่าเอาไว้เหมือนสองตัวล่าง นะคะส่วนเลข x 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 อ่า นี่ที่แทนเอาไว้ก็เอาเลขอื่นๆมาใส่นะคะเอาสูตรอื่นมาใส่ดู ต่อไปเราก็จะไปดูผลกันค่ะท่านผู้ชม ผลของงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนหรือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสอง สี่ หก ล่างเก้า หนึ่งค่ะ ในสูตรนี้สูตรเลขวิ่งมีแปดและมีเก้าตัวไหนมาคะท่านผู้ชม สำหรับตัวที่มาก็คือเลขเก้า และเลขเก้าของเรามาเลขของหลัก สิบล่างนะคะล่างออกเก้า หนึ่งนั่นเองจ้ะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับสูตรเลขวิ่งล่างนะคะใครที่ชื่นชอบเลขวิ่งบนนะมินลงให้เรียบร้อยแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นลองเข้าไปรับชมได้นะคะก็เป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวนะอันนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวเราแยกกันนะคะแยกกันออกมาสำหรับเลขดับก็ลงให้เรียบร้อยแล้วดับดับทุกหลักนะท่านผู้ชมนะ บนและล่างอยู่ในคลิปเดียวกันนะสำหรับเลขดับไปรับชมได้เอาไปตัดดูนะคะก็จะเหลือน้อยชุดลงนะตามนั้นนะ ไปต่อกันที่งวดถัดไปกันค่ะ สำหรับงวดนี้เป็นงวดที่จะถึงนี้เลย งวดของประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรเลข วิ่ง ล่าง ก็คือสองตัวนี้นะ เลขวิ่งก็คืออาจจะมาได้ทั้งหลักสิบ หรือหลักหน่วยเลยนะคะไม่ได้ฟลิกไว้ว่าจะมาหลักไหนเนาะ วิ่งก็คืออาจจะมาสิบและหน่วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะเอาเป็นแนวทางก็พอนะคะใช้เป็นแนวทางงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมถ้าพร้อมกันแล้วเราจะเริ่มการคำนวณกันค่ะขยับขึ้นมาด้านบนนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้แอดมินจะย้อนไปหนึ่งงวดค่ะ รองวดที่ออกแล้วมาเป็นตัวตั้ง สำหรับงวดที่ออกแล้วก็คือ งวดของประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนหรือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสองสี่หกค่ะ ส่วนเลขล่างของเราออกเก้าหนึ่งค่ะ สำหรับสูตรนี้ค่ะง่ายมากๆเลยค่ะเราจะนำเลข หนึ่งนะคะมาตั้ง บวกกับเลขหนึ่งค่ะ บวกกับเลข หนึ่งค่ะ เราจะได้สูตรของเราออกมาตามนี้เลยนะคะได้หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม ได้เลขสามออกมาค่ะ เลขสามยังเป็นเลขสูตรแรกนะคะ ตัวเลขวิ่งตัวแรกคือสามตัวนี้นะคะ ทีนี้ได้ตัวแรกออกมาเอาสามมาบวกกับ หนึ่ง สามกับหนึ่งรวมกันเป็น สี่ สรุป ได้เลขสี่อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับเลขวิ่งของเรา อันนี้เป็นเลขวิ่งล่าง ได้สามตัวหนึ่ง ได้สี่ตัวหนึ่ง ตามสูตรได้แบบนี้ออกมา ก็ถ้าชื่นชอบนะคะ เลขสามกับเลขสี่นะคะลองเอาไป เอาไปวินกับเลขอื่นๆหรือว่าสูตรอื่นๆดูนะคะก็อาจจะได้ เลขที่เราต้องการก็ได้หรือว่าเอาไปตัดก็ได้นะถ้าเรา ได้เลขที่เป็นเลขชุดมานะคะ ตัวไหนที่เป็นเลขสามกับเลขสี่ก็ลองเก็บไว้พิจารณาก่อนนะคะ เผื่อว่าจะชอบเนาะ นำไปพิจารณากันก่อนได้สำหรับเลขวิ่งล่างค่ะเดี๋ยวมินจะนำเลขที่ได้ค่ะไปทำการสรุปด้านล่างเดี๋ยวเราขยับลงมานิดนึงนะคะ สิบหกกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อย หกสิบแปด สูตรเลขวิ่งล่างของเราตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแทนค่านะคะด้วยการทำเลขตัว x เสมือนสองตัวล่างเลยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามาหลักไหนนะคะ ตัวแรกของเราก็คือเลข สามจ้ะ แล้วก็ใส่ สาม เอ็กซ์ เข้าไปนะ แล้วก็เราก็จะสลับไปนะเป็น x หลักสิบ ส่วนเลขสามไปเป็นหลักหน่วย ทีนี้เราก็ขีดเส้นไว้สักนิดนึง นะคะ ต่อไป เป็นเลขสี่จ้ะท่านผู้ชม ก็ใส่สี่หลักสิบก่อน ใส่ x หลักหน่วย แทนค่าไว้เพื่อที่ว่าเราจะเอาเลขอื่นๆมาจับคู่ดูนะคะ ต่อไปค่ะตัว x หลักสิบ เลขสี่หลักหน่วย ขออนุญาตย่อส่วนนิดนึงนะคะ อันนี้เราได้ออกมาแล้ว สองเลขด้วยกัน เลขที่ได้นะคะก็จะมี สามตัวหนึ่ง แล้วก็เลขสี่อีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอแบ่ง ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ของสูตรนี้จะเป็นของงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง สำหรับเลขวิ่งล่างได้ สาม ตัวหนึ่ง สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม และได้เลข สี่ อีกตัวหนึ่งคือ สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ นำไปพิจารณากันก่อนได้เผื่อว่าชอบ ใครชอบสูตรอะไรสูตรไหนไม่ว่าจะเป็นเด่น ไม่ว่าจะเป็นเลขดับ ไม่ว่าจะเป็น สูตรหลักร้อยอย่างเดียว หลักสิบอย่างเดียว หลักหน่วยอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นล่างหรือบนก็ได้ตามนั้นนะคะ ใครชอบสูตรอะไรเลขดับเลขเด่นบอกได้เลย หรือว่าแม้กระทั่งจะเป็น สี่ตัว สามตัว สองตัวนะคะ ที่เป็นเลขเด่นก็บอกมาได้เลย สำหรับในสูตรถัดไปจะเป็นสูตรเลขหนึ่งตัวเน้นๆ ใครที่ชื่นชอบเลขหนึ่งตัวเน้นๆ อย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวมินลงให้ในคลิปถัดไปเลยติดตามกันได้ที่ช่องของเรานะคะ ก่อนจากกันค่ะมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นแบบนี้ก็สามารถ กดติดตามได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันเลยจ้ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองดีด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ